จะถามยอดนี่แหละ
โอเคนะครับพี่เดี๋ยวเริ่มกันเลย
อ่ะยอดค่ะอ่ะงั้นพี่ถามเลยครับความรู้สึกวันนี้ค่ะได้เดบิวต์แล้ว
วันนี้ผมก็ตื่นเต้นมากๆแล้วก็ ทำอะไรไม่ถูกกันเพราะว่าอันนี้เป็นครั้งแรกทุกอย่างเลยเพลงแรกแฟนมีตแรก ทุกอย่างผมแบบใหม่มากเลยรู้สึกว่า ตื่นเต้นแต่ก็รู้สึกว่าวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะทำได้เต็มที่อยู่ครับผม
เราใช้เวลาเตรียมตัวนานขนาดไหนครับสำหรับงานวันนี้
เอาจริงๆแค่2วันครับที่จะซ้อมรวมกับพี่ๆนักดนตรีอะไรเงี้ย2วัน
อ่ะย้อนกลับไปยอร์ช
ตั้งแต่
Entertainment มาจากอะไรครับผมเริ่มมาจากอะไรที่เราตัดขึ้นมา
มันคือบริษัทของผมเองที่แบบว่าตั้งขึ้นมาอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนจริงๆผมก็เข้าไปคุยหลายบริษัทครับตั้งแต่ผมกลับมาเนี่ยก็รู้สึกว่า เปิดบริษัทเองดีกว่า ครับผม
นั่น นั่นแหละคือสาเหตุที่จะถามว่าทำไมถึงเราถึงตัดสินใจว่าเราจะต้องเปิดบริษัทเองยอร์ช Entertainment เอง
เพราะเหมือนมันสามารถทำอะไรได้หลากหลายครับไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะว่าพอสมมติเราเข้าไปค่ายนี้ค่ายเขาก็จะจับให้เราเป็น character นี้หรือว่าแบบ ให้ทำแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า เออเราอยากเป็นคนที่ออกแบบหรือเราเป็นคนแบบไอเดียทุกอย่างเองมากกว่าก็เลยแบบว่ามาเปิดบริษัทเองแล้วเวลาเราแบบ ทำเพลงหรือว่าอยากได้ MV อะไรเงี้ยก็เราแบบสามารถ บอกเขาได้เลยอะไรเงี้ย
การ
กว่าจะมาเป็นยอร์ชมันยากขนาดไหนยากง่ายขนาดไหนกว่าจะมาตั้งค่าย
ยากแบบมากๆเพราะว่าผมเป็นคนที่ ร้องเพลงไม่ได้เลยคือแบบศูนย์มาก่อนอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่า เออเราได้แบบ กว่าแบบเราจะเริ่มแบบเอ้ยมั่นใจในการร้องมากขึ้นก็แบบว่านานพอสมควรเลยครับหลายปีเหมือนกัน
จากการไปต่างประเทศมาเราได้ประสบการณ์อะไรตรงนั้นมาใช้ณจุดนี้บ้างยอ
จริงได้ทุกอย่างเลยครับได้ทั้งแบบ พอเราไปอยู่ตรงนู้นเราแบบว่า เหมือนเราอยู่ต่อหน้าคนแบบเยอะๆแบบเนี้ยบ่อยหมายถึงว่าทุกเดือนทุกเดือนเราก็จะมีการแบบ ประเมินอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแล้วทีนี้ พอเราได้ขึ้นมาบนเวทีจริงๆเรารู้สึกว่าเออมันก็ไม่ได้ตื่นเต้นขนาดนั้น ครับผม
จากการฝึกฝนที่นู่นเราได้อะไรกลับมาบ้างอะ
มันได้ทั้งความคิดครับแล้วก็แบบว่า เราได้ไปเห็นแบบ ที่นั่นเขามีการทำงานกันยังไงหรือว่าเขามีการแบบ ไอเดียต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ดูแบบดูแปลกใหม่ดีแล้วพอเราได้กลับมาเราก็แบบเออเราก็ได้ในส่วนนั้นมาครับผม
ความภูมิใจในการเดบิวต์เป็นศิลปินเพลงแรกของเรามาแล้วซิงเกิลแรกเป็นไงบ้าง
ก็ รู้สึก โอเคนะผมรู้สึกโอเคแล้วก็เป็นเพลงที่แบบว่า ผมตั้งใจอยากจะทำจริงๆแล้วก็พอได้พี่ทอยมาช่วยเนี่ยมันเลยออกมาแบบ perfect เลยแล้วผมก็รู้สึกว่า โอเคกับเพลงแรก
การทำงานกับเขาเป็นยังไงบ้างคะกับโปรดิวเซอร์ของเรา
สนุกดีครับ สนุกมากแต่ว่าเราก็ พอเราอัดเสร็จลงมากินข้าวนึกอะไรขึ้นได้ก็ขึ้นไปอัดใหม่อะไรแบบนี้ชิลๆมากเลยรู้สึกว่า วันที่ไปบ้านพี่ทอยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าสนุกสนุกดีเป็นกันเองว่าเหมือนแบบเราไม่ได้มาอัดเหมือนเราอัดเล่นๆอะไรเงี้ยครับแต่ว่ามันก็ออกมาดีมากๆครับผม
เราขายไอเดียเขาอะไรเข้าไปฮะว่าเราต้องการเพลงแนวไหนประเภทไหนยังไงถึงจะออกมาเป็นเพลงนี้
ผมบอกว่าผมอยากได้ดนตรีประมาณนี้แนวแบบแนวนี้พวกแบบความเร็วประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยครับมีความแบบฮิปฮอป R&B หน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ พวก ผมแบบมันมีเหมือนวันหนึ่งที่มันคิดถึงเรื่องแบบเรื่องความทรงจำที่ดีอะไรเมื่อก่อนก็เลยรู้สึกว่าเราอยาก ถ่ายทอดเป็นเพลงให้คนได้ฟังก็เลยไปบอกพี่ทอยตามความรู้สึกตอนนั้นว่าแบบ เรารู้สึกยังไงเราอยากทำเพลงแบบไหนอะไร
เราอยากจะสื่อสารอะไรกับคนฟังฮะในเพลงนี้
จริงๆมันก็ อยากสื่อสารให้ เหมือน ความทรงจำดีๆความทรงจำหนึ่งที่แบบว่าเฮ้ยเราอยากย้อนกลับไปแต่ว่ามันแบบ มันย้อนไปไม่ได้แต่ว่าเราสามารถนึกถึงมันนึกถึงเรื่องราวดีๆเก่าๆอะไรได้เราสามารถฟังมันแบบ เป็นเหมือนเป็นคนรักก็ได้หรือว่าเป็นเพื่อนหรืออะไรก็ได้ ครับ
ใช้เวลาคุยกับทอยนานไหมครับว่าจะมาทำเร็วออกมา
จริงๆ1 ชั่วโมงเองครับหมายถึงว่า1 ชั่วโมงปุ๊บพี่ทอยก็โอเคเขาก็กลับบ้านห่างหายกันไปแต่ช่วงนั้นพี่ทอยเหมือนไปต่างประเทศด้วยอะไรเงี้ยประมาณอาทิตย์2 อาทิตย์เขาก็กลับมาพร้อมกับแบบ เนื้อเพลงเป็นฮุกก่อนอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า โอ้มันแบบเขาสามารถตีโจทย์ได้เร็วมากแล้วก็แบบทำออกมาได้แบบโอเคเลย
เมื่อกี้ ยอดพูดไปถึงว่ามันมีหลายเวอร์ชันมากเพลงนี้กว่าจะสรุปมาเป็นเวอร์ชันนี้เป็นไงฮะแต่ละเวอร์ชันที่ออกมาแล้วมันกลายเป็นเวอร์ชันนี้
ใช่ครับ ครับ คือ มันดีทุกเวอร์ชันเลยครับแต่ว่าเหมือนเราแค่เปลี่ยนแบบเปลี่ยนท่อนฮุกเราเหมือนพี่ทอยอยากได้ท่อนฮุกที่มันแบบติดหูมากกว่านี้หรือว่าแบบมีอะไรที่มันแบบน่าจดจำอะไรก็เลยแบบแก้ไปแก้มาจนแบบได้มาเป็นอันนี้เป็น สุดท้าย
อย่างถ้าจากหมีน้อยเพลงใหม่บางคนอาจจะมองว่าเป็นแบบแนวเต้นเลยทำไมซิงเกิลแรกจะออกมาเป็นแบบแนวช้าล่ะคะ
ผมรู้สึกว่า เหนื่อย <laughs> เต้นแล้วเหนื่อยก็เลยแบบว่า เหมือนเวลาไปออกงานอะไรก็เต้นบ่อยอะไรครับก็เลยแบบว่าเอ้ยเราพักบ้างร้องเพลงบ้าง ครับผม
แต่ในตัว MV ที่ออกมา skill การเต้นของเราก็ออกมานี่แฟนคลับกรี๊ดเลยนะ
อ๋อ ขอบคุณครับ
ใครดีไซน์นะคะเรื่อง MV
ใส่การดีไซน์เป็น choreograph
หมายถึง
มาถึงท่าเต้นหรือว่าก็แล้วแต่ใน MV
ทุกอย่าง
ถ้าเป็น MV นี่ มี เป็นพี่เอิงครับผมที่แบบว่าเขาคอยกำกับให้แบบหลายหลายศิลปินแล้วอะไรแล้วก็ส่วนท่าเต้นคุณพี่เอิงเขาก็บอกว่า เอาแต่เราเลยเขาก็เปิดมา <laughs> เต้นอะไรก็เต้นไปเลยเขาก็แบบถ่ายเอา
อย่างพอหลายคนคาดหวังว่าอยากเห็นเราเต้นเราซิงเกิลต่อไปเราจะเต้นมา เราน่าเต้นเลย
จริงๆ
อยากเต้นมา
จริงๆก็ เต้นได้แต่ว่าช่วงนี้เหมือนผมอยากชอบแบบว่าแนวฮิปฮอป R&B แบบฟังชิลๆอะไร
ชิว
R&B อ่าฮะ
อย่างเงี้ยก็เลยบอกว่าเราไม่รู้ว่าเราจะไปเต้นเต้นยังไงดี
เออ
ใช่ครับ
ลุ้นไหมฮะกำหนดปล่อยทุ่มหนึ่งแล้ววันนี้
อะไรนะครับ
ลุ้นไหมฮะวันกำหนดปล่อยทุ่มหนึ่งแล้ววันนี้
ลุ้นครับเมื่อกี้เปิดมาก็ลุ้นเหมือนกันว่าดูคนเดียวกับดูพร้อมทุกคนแบบลมต่างกันมาก
เห็นเสียงกรี๊ดกระแสตอบรับจากแฟนคลับที่มาให้กำลังใจวันนี้อุ่นใจขึ้นไหมครับยอด
ครับผม ก็รู้สึก ถ้าเป็นก่อนหน้านี้ผมก็คงรู้สึกกดดันตื่นเต้นเลยแต่พอแบบ เหมือนพอเรามาได้เล่นเกมกันหรืออะไรต่างๆนะเรารู้สึกว่า เหมือนเป็นแบบเหมือนเราเป็นเพื่อนหรือเป็นครอบครัวมาดูเรามากกว่ารู้สึกว่าเราก็แค่แบบโชว์ให้เพื่อนให้ครอบครัวให้พี่น้องดูแค่นั้น
อย่างตอนนี้ ตัวยอดเองมีความมุ่งมั่นที่จะทำงานในเมืองไทยเป็นหลักนะคะหรือว่ามีแผนในอนาคตว่าอาจจะไปเกาหลีอีกอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมัน ก็ ยังไม่แน่นอนอนาคตก็พยายาม คิดหลายๆหลายๆด้านอยู่ว่าเราจะอะไรยังไง
แต่ที่แน่ๆตอนนี้ก็คือมุ่งในประเทศไทยกับแฟนชาวไทยก่อน
ใช่ครับ
อย่างงานที่ไทยนอกจากงานเพลงแล้วมีงานอย่างอื่นที่ plan ด้วยไหมครับ
จริงๆตอนนี้ยังไม่ได้ plan งานอื่นขนาดนั้นครับเพราะว่าเรื่องละครอะไรเรารู้สึกว่า เราทำมาตั้งแต่เด็กเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากลองทำอย่างอื่นบ้างละครเราก็แบบ ไว้อาจจะมีบ้างแต่ว่าอาจจะช่วงนี้อาจจะโฟกัสเกี่ยวกับเพลงซะส่วนใหญ่
จริงๆอยากจะกลับมามีติดต่อเข้ามาบ้างไหมครับเรื่องการแสดง
จริงๆก็มีติดต่อมาบ้างแต่ว่า ทางผู้จัดการก็บอกไปเลยว่าช่วงนี้ยังแบบ ยังขอทำเกี่ยวกับเพลงก่อนอะไรเงี้ยครับ
คือตอนนี้อยากให้ภาพชัดไปที่เรื่องของการเป็นนักร้องก่อนอะไรแบบนี้
อืม ก็ ไม่ถึงขนาดนั้น <laughs> ไม่รู้เหมือนกันแต่รู้สึกว่าเราแค่อยากทำเพลงที่แบบ เราชอบหรือว่าเราอยากสื่อสารอะไรออกมาเฉยๆใช่
อย่าง อ่ะอย่างสมมติงานเพลงนี้มีซิงเกิลแรกออกมาแล้ว
ครับ
วางแผนต่อไปอย่างนั้นจะออกเป็นซิงเกิลที่2ที่3หรือออก EP อัลบั้มไหมฮะ
โอ้จริงๆยังไม่ได้คิดเลยครับผม <laughs> ยังไม่ได้คิดเลยเพราะว่าเหมือนแล้วแต่อารมณ์ด้วยพอแบบเรานอนเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันเราอยากพูดเรื่องนี้ให้กับคนที่ได้ฟังอะไรเงี้ย เราก็จะแบบเอ้ยอยากทำขึ้นมาแต่นี้เราก็ฟังเพลงนี้วนไปก่อนปั่นวิวไปก่อน
แต่การเปิดค่ายยอชเอนเตอร์เทนเมนต์มันจะต้องมีเสิร์ฟผลงานออกมาให้แฟนๆได้ติดตามอยู่เรื่อยๆนะยอดแทนเรื่องนี้ว่ายังไงฮะ
เออ
แต่จริงๆก็พยายามที่จะออกมาเรื่อยๆครับแต่ว่าคงจะเว้นช่วงสักหน่อยหนึ่งอะไรเงี้ยไม่ได้แบบติดๆกันขนาดนั้นแต่ก็ ถามว่าไอเดียมันออกมาตลอดมันก็ออกมาตลอดแต่ว่าเราก็ยังแบบอยากให้เว้นไว้ก่อนนิดหนึ่ง
อ่ะพูดถึงภาพเมื่อสักครู่นี้ก่อนพี่นุ่นวันนี้มาเซอร์ไพรส์ด้วย
พี่นุ่นมาเซอร์ไพรส์
ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะ
ตกใจครับจริงๆตกใจทั้งพี่บูพี่นุ่นน้องอาอายน้องมิวอะไรเงี้ยเราแบบ เราไม่รู้มาก่อน <laughs> เราไม่รู้เลยในสคริปต์เราก็แบบมีแค่แบบพูดคุยแค่นี้มีโชว์จบแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขามาจู่เขามาปุ๊บเราก็ ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันเพราะว่า ไม่ได้เจอกันมาหลายปีพอสมควรนะครับผมแต่พอเจอก็ทำตัวไม่ถูกแต่ว่าดีใจครับดีใจที่มาเป็นแบบมันก็เป็นงานสำคัญอย่างหนึ่งของผมในวันนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เราพอมีทุกคนมาร่วมยินดีก็ดีใจครับ
อย่างพี่นุ่นเองไม่ได้เจอนานแค่ไหน
โอ้โฮ ตอนนั้นเจอล่าสุดน่าจะงานเปิดตัวอะไรสักผลิตภัณฑ์ของพี่นุ่นสักอย่างหนึ่ง
อ่า
เมื่อแบบ 5-6 ปีที่แล้วมั้ง
5-6 ปี
ใช่
หลายคนชม
แต่ระหว่างนั้นก็ได้มีการพูดคุยอะไรกันอยู่บ้างใช่ไหม
ใช่ใช่ก็มีแบบว่า
เหมือนพี่นุ่นก็เป็นคนหนึ่งที่แบบว่าโอ้ cheer up เรามาตลอดเลยซาบซึ้งน้ำใจคุณแม่ไหมคะ
ใช่ครับผม
เออความรู้สึก
โอ้ ซาบซึ้งมากกับคุณแม่เลี้ยงผม
ความรู้สึกความเป็นแม่ลูกกลับมามีฮะร้อน
อืม
relate นะฮะไปถึงลำยอง
<laughs> มาแล้วกลิ่นแล้วยาดองลอย
ยอดคิดถึง อยากกลับไปเล่นละครนู่นนี่ไหมครับ มี plan อะไรบ้างไหมฮะ
จริงๆก็ ยังเว้นไว้ก่อนครับรู้สึกว่าตอนนี้ยังสนุกกับการแบบว่าเราทำเพลงอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบว่าอยากทำอันนี้ไว้ก่อนเพราะว่าละครก็เล่นมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยก็เลยแบบพักๆก่อนเพราะว่ามันจะค่อนข้างเครียด นิดนึง
ยอดรู้สึกไงบ้างกับคนที่คำพูดที่คนบอกว่าลูกแม่ลำยองเก่งทุกคนเลย
อ๋อ ก็ดีใจดีใจแล้วก็ดีใจแทนน้องแม็กน้องเมลิกด้วยครับผมตอนนี้ก็ ทุกคนก็แยกย้ายกันไปแบบว่าทำตามฝันอยากทำจริง
ถ้าย้อนกลับไปตอนนู้นจนถึงตอนนี้อะค่ะเราคิดว่าตัวเองมาไกลขนาดไหนมันเกินฝันที่เราคิดไว้ไหม
มาไกล
เกินไปแบบเกินไปเยอะครับผม เพราะว่า เหมือนตอนเด็กเราก็แค่ทำตามที่พ่อแม่บอกหรือว่า เรามีเราต้องเรียนเราก็เรียนเราต้องเล่นละครก็เล่นละครอะไรเงี้ยแต่พอแบบ เราก็ไม่คิดว่าผมจะมีเพลงเพราะว่าผมไม่ชอบการร้องเพลงเลยตั้งแต่เด็กมีปมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่า กว่าที่จะแบบ กล้าร้องก็ยาก ครับผม
ย้อนรู้สึกไงบ้างว่าที่คนไทยเขา
แสดงว่างานส่วนใหญ่
support เรามาโดยตลอดและให้กำลังใจมาตลอดทางที่ระหว่างเราไปอะไรเงี้ยเราดีใจแค่ไหนกับสิ่งที่เขา ให้กำลังใจเรามา
ก็ดีใจมากดีใจตั้งแต่วันแรกที่เขาเชียร์เราอะไรเงี้ยแต่เราก็แบบ ก็อยากขอบคุณทุกคนนะครับที่คอย support มาตลอดไม่ว่าจะวันที่อยู่นู่นหรือว่าอยู่ที่ไทยหรืออะไรเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนจริงๆที่คอย support
คิดว่าเราทำฝันของเราสำเร็จอย่าง
ก็ถือว่าสำเร็จไปแล้วส่วนหนึ่งแต่มันก็ยังมีอะไรหลายๆอย่างที่ผมยังอยากทำอยู่
แล้วสูงสุดคืออะไรฝันสูงสุด
สูงสุด ยังบอกไม่ได้ครับ
อือฮะ
ยังบอกไม่ได้
แล้ว วันนี้เป็นวันเกิดของยอร์ชด้วย 21 ปี อันนี้ก็ถือว่าเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ไหม
ชิ้นใหญ่สุดในชีวิตเลยครับเกิดมา21ปีก็ไม่คิดว่าผมจะต้องมาโชว์ หรือมาจัดแฟนมีตอะไรในงานวันเกิดตัวเองหรือว่ามีเพลงวันแรกในวันเกิดตัวเองอะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่า เป็นปีหนึ่งที่น่าจดจำ
ก็เป็นโชคสองเด้ง
ครับผม
วันเกิดปีนี้ความรู้สึกเราเป็นไงยอด
มีแผนฉลองด้วย
ครับ
วันเกิดปีนี้ความรู้สึกเราเป็นยังไงมีเป็นของแฟนกลับมาร่วมในวันเกิดปีนี้
วันนี้ตื่นเต้นมากๆกว่าทุกปีเลยเพราะว่าทุกปีผมก็จัดแค่เล็กๆครับจัดแบบว่าไปที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้ากับแฟนคลับ นิดหน่อยอะไรเงี้ยไม่ได้แบบถึงขั้นมาห้างอะไรขนาดนี้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า ตื่นเต้นครับผม
แสดงว่านี่คือเซอร์ไพรส์ใหญ่ที่สุดตั้งแต่เป็นวันเกิดมาเลย
ตั้งแต่เคยมีวันเกิดมา
ใช่ครับผม
มีของขวัญวันเกิดอะไรให้ตัวเองครับยอดสำหรับปีนี้
อืม สำหรับตัวผมก็ไม่ได้อยากได้อะไรแค่แบบว่าเรา มีความสุขกับการใช้ชีวิตทั่วไปหรือว่า สนุกกับสิ่งที่ทำ
ยอดจ๋า
ขอบคุณครับ
อายอดจ๋าตอนนี้รู้สึกว่าเราเป็นหนุ่มฮอตไหมตั้งแต่กลับมา
โอ้ยไม่ขนาด <laughs> ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นครับผม
ตั้งแต่กลับมานี่มี Presenter จองตัวไปกี่ตัว
ก็มีอยู่บ้างสองสามตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราถือว่าเราฮอตไหม
ร้อนครับตอนนี้เสื้อ
ถอด
ก็ถอดกันลูก
ร้อน
จริงๆมันมีความตกใจไหม มีความตกใจไหมกับการที่แบบว่ากลับมาไทยแล้วมันกลายเป็นบูมแล้วคนแบบว่าแห่มาชื่นชมเราแล้วก็แบบติดตามผลงานเราเยอะมาก
เอาต่อต่อบอสต่อ
ก็ตกใจครับก็ไม่คิดว่าคนที่จะแบบให้ความสนใจเรา เยอะกว่าเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่า อืม ดีใจที่ยังมีคนแบบติดตามเราอยู่เพิ่มขึ้นครับ
มันกลายเป็นความกดดันในการทำงานในฐานะศิลปินไหมคะ
ก็ไม่ได้เป็นความกดดันอะไรครับเพราะว่า เหมือนเราก็สนุกกับสิ่งที่ทำด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แค่แบบว่า อยาก ทำเพลงออกมาให้เพื่อนๆฟังแค่นั้นครับ
โอเคไหม
ฝากซิงเกิลหน่อยไหม
ครับผม
เซเว่น
ก็ฝากเพลง Seven ด้วยนะครับเป็นเพลงแรกของผมแล้วก็ สามารถไปฟังได้ที่ YouTube ยอด Entertainment นะครับผม ช่วยกันดูเยอะครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับ
ย้อนอย่าเพิ่ง